สวัสดีค่ะคุณผู้ชม อเล็กซิส ธนาพร รังกาปานี จากรายการ The Doctor Idol by Asia Medicare Group Company รายการของเราเป็นรายการที่ชูศักยภาพทางการแพทย์และการท่องเที่ยวของประเทศไทยนะคะ วันนี้เรามาร่วมพูดคุยกันกับนายแพทย์นิธินาวาวินิตกุล แพทย์ผู้เชี่ยวชาญศัลยกรรมระบบทางเดินปัสสาวะ และสุขภาพเพศชายจากโรงพยาบาลกรุงเทพพัทยา สวัสดีค่ะคุณหมอค่ะ
สวัสดีครับคุณอเล็กซิส
วันนี้ยินดีมากเลยค่ะที่มาร่วมพูดคุยกับรายการของเรานะคะ ก็อย่างแรกเลยที่เราแบบรู้กันมากเลยเรื่อง Man Health ตอนนี้กำลังเป็นที่นิยมแล้วก็เป็นกระแสกันมากเลยค่ะ แต่โรคหนึ่งนะคะที่เราอยากจะสอบถามกันมากเลยค่ะโรค ED หรือว่าเสื่อมสมรรถภาพทางเพศอย่างเงี้ยค่ะErectile dysfunction เนี่ยค่ะคุณหมอคือมันเป็นยังไงอย่างเงี้ยคะเราถึงจะรู้ว่าท่านนี้เริ่มเสื่อมสมรรถภาพทางเพศชายแล้ว
ครับในส่วนของภาวะ erectile dysfunction หรือหย่อนสมรรถภาพทางเพศชายเนี่ยก็คือการที่อวัยวะเพศเนี่ยแข็งตัวไม่เต็มที่นะครับแล้วไม่สามารถมีกิจกรรมทางเพศได้อย่างเต็มที่หรือว่ามีความไม่พึงพอใจในการมีกิจกรรมทางเพศนะครับ
อ๋อค่ะก็คืออันนี้ก็คือเป็นเบื้องต้นที่เรารับทราบแล้วว่าแบบโอเคเราเริ่มมีการหย่อนคล้อยเริ่มเสื่อมแล้วอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับคุณอเล็กซิส
ค่ะคุณหมอคะคำถามอีกคำถามหนึ่งที่ผู้ชมทางบ้านก็อยากทราบมากเลยค่ะว่ามันมีปัจจัยเสี่ยงอะไรบ้างอะคะที่ทำให้เกิดโรคหย่อนสมรรถภาพทางเพศหรือว่า ED อะค่ะ
ปัจจัยเสี่ยงนะครับที่ทำให้เกิดโรคของการหย่อนสมรรถภาพทางเพศเนี่ยก็หลักๆก็คือ 1 อายุ ผู้ป่วยที่อายุมากเนี่ยมีโอกาสที่จะเกิดมากขึ้นนะครับปัจจัยสำคัญอีกอย่างหนึ่งคือภาวะเบาหวานนะครับ
เบาหวานมีส่วนด้วย
ภาวะ ใช่ครับภาวะความดันโลหิตสูงไขมันโลหิตสูงนะครับและที่สำคัญคือในคนไข้ที่มีประวัติของการสูบบุหรี่เป็นระยะเวลานานนะครับรวมทั้งคนไข้มีอาการประวัติของการดื่มสุราเรื้อรังนะครับกลุ่มปัจจัยพวกนี้ก็เป็นปัจจัยเสี่ยงทั้งหมดนะครับที่ทำให้เกิดภาวะของ ED ตามมานะครับในคนไข้ที่มาพบแพทย์ด้วยภาวะของ ED เนี่ยเราพบว่า ประมาณสัก 10-13% เราสามารถคาดการณ์ในอีก 5 ปีข้างหน้าเนี่ยคนไข้อาจจะเกิดภาวะของ cardiovascular disease หรือภาวะโรคหลอดเลือดหัวใจตีบตันได้ในอนาคตนะครับ
อ๋อ ค่ะก็คือถ้าสมมุติว่าเราเป็นเบาหวานความดันอะไรกลุ่มโรคพวกนี้ก็คือสามารถ relate เกี่ยวกับว่าเกี่ยวกับโรคหัวใจได้ด้วย
ใช่ครับเป็นเหมือนเป็นการคาดการณ์ในอนาคตว่าคนไข้กลุ่มนี้อาจจะต้องมีการตรวจในส่วนของหลอดเลือดหัวใจเบื้องต้นนะครับถ้ามาพบแพทย์ด้วยเรื่องของภาวะหย่อนสมรรถภาพทางเพศนะครับ
อ๋อ ค่ะ อืม ค่ะ ทำการรักษาแบบไหนบ้างอะคะที่ตอนนี้
จริงๆการรักษาในเรื่องของ ED เนี่ยเราแบ่งการรักษาคร่าวๆเป็น3แบบนะครับแบบแรกคือการรักษาแบบเบื้องต้นนะครับ
เบื้องต้น
ในการรักษาแบบเบื้องต้นเนี่ยเราจะมีการใช้ยา
ค่ะ
รับประทานนะครับในกลุ่มยารับประทานเนี่ยชื่อจริงๆก็คือเป็นกลุ่มของ PDE5 inhibitor ก็คือยากลุ่มพวกไวอากานั่นเองนะครับมันก็จะมีกลุ่มพวกไวอากาเลวิทราหรือเซียลิส
โอ้ อ่ะ อืม
ซึ่งยากลุ่มพวกนี้ มันจะไปช่วยกระตุ้นทำให้เกิดการขยายของหลอดเลือดนะครับทำให้เลือดเข้าไปเลี้ยงอวัยวะเพศได้มากยิ่งขึ้นนะครับ
อ๋อ
การรักษาขั้นที่2เนี่ยก็คือมีการใช้ตัวเขาเรียกเป็น vacuum device หรือกระบอกสุญญากาศนะครับ
อืม
เราจะใช้กระบอกสุญญากาศเนี่ยใส่เข้าไปที่อวัยวะเพศนะครับแล้วก็ทำให้เกิดความดันที่เป็นลบนะครับเลือดจะไหลเข้าไปเลี้ยงในตัวอวัยวะเพศและจะมีการใช้ตัว
โอเค
constriction ring หรือว่าวงแหวนเนี่ยไปรัดตรงโคน
โอ้
คนไข้สามารถมีกิจกรรมทางเพศจากการใช้ vacuum device ได้เช่นเดียวกัน
เอาน่าสนใจอย่างมากเลยค่ะ
นะครับ ใช่ครับ ส่วนปัจจุบันเนี่ยมีการพูดถึงการทำ คลื่นกระแทกความถี่ต่ำนะครับหรือเรียกว่า shock wave treatment
โอเค
ซึ่งการทำ shock wave treatment เองเนี่ยมันเป็นการที่เราไปกระตุ้นทำให้เกิดการอักเสบในตัวเนื้อเยื่อในอวัยวะเพศนะครับ
อืม อ๋อ
มันจะมีการหลั่งสารตัวหนึ่งซึ่งสามารถทำให้เกิดการสร้างเส้นเลือดใหม่ในอวัยวะเพศได้นะครับเราจะใช้ในคนไข้ที่มีภาวะของการเสื่อมสมรรถภาพทางเพศที่เป็นไม่มากนะครับ
อืมเหมือนสร้างเซลล์ใหม่ตรงนั้นแล้วก็ทำให้แบบเกิดเซลล์ใหม่อะไรอย่างนี้มาใช้เพิ่มเติมก็คืออันนี้ก็คือ3วิธีการนะคะที่ปัจจุบันเรามีการทำการรักษาใช่ไหมคะ
ใช่ครับ และในคนไข้ที่รักษาด้วยวิธีแรก หรือ 3วิธีแรกแล้วไม่ดีขึ้นนะครับเราก็ต้องคุยกันเรื่องการรักษาในระดับที่2นะครับ
ทานยา อืม มีเวลทูด้วยโอเค
ใช่ครับ ซึ่งการรักษาในระดับที่2เนี่ยเราจะใช้การ1คือเราใช้ยาฉีดกระตุ้นเข้าไปที่อวัยวะเพศโดยตรงนะครับซึ่งการฉีดกระตุ้น โดยการใช้ยาเนี่ยมันสามารถทำให้เส้นเลือดเนี่ยขยายได้มากถึง 70% นะครับ
70%
ก็ คนไข้จะต้องมีการฉีดยากระตุ้นเข้าไปที่เส้นเลือดเนี่ยก่อนที่จะมีเพศสัมพันธ์ประมาณ 5-10 นาทีนะครับและจะอยู่ได้ประมาณ
อ๋อ
1 ชั่วโมงนะครับ
ก็คือต้องมาหาคุณหมอก่อนอย่างเงี้ยเหรอคะหรือว่าสามารถ
ส่วนใหญ่จะเป็นการสอนให้คนไข้ฉีดที่บ้านนะครับเป็นการสอนให้คนไข้ฉีดที่บ้านนะครับ
อ๋อน่าสนใจมาก โอเคค่ะ
แล้วปัจจุบันมีการใช้เรื่องของ PRP หรือว่า Stem Cell เข้ามาร่วมในการรักษาภาวะหย่อนสมรรถภาพทางเพศเช่นเดียวกัน ในส่วนของ PRP เนี่ยก็คือ Platelet Rich Plasma ตัวนี้มันเป็นพลาสมาเข้มข้นนะครับซึ่งในพลาสมาเข้มข้นเนี่ยเราพบว่ามันมีสารที่ทำให้เกิดการสร้างเส้นเลือดใหม่นะครับทดแทนเข้าไปปัจจุบันมีการใช้อย่างแพร่หลายเช่นเดียวกันและได้ประสิทธิภาพที่น่าพอใจนะครับและลำดับสุดท้ายก็คือการใช้ตัวสเต็มเซลล์นะครับตัวสเต็มเซลล์คือการใช้สารตั้งต้นคือเป็นเซลล์ตั้งต้นนะครับ
ใช่ โอ้ มารักษา ค่ะ
ฉีดเข้าไปในที่บริเวณอวัยวะเพศนะครับแล้วทำให้ตัวเซลล์จากสเต็มเซลล์เนี่ยมันเปลี่ยนไปเป็นเนื้อเยื่อในอวัยวะเพศในอนาคตนะครับ
อืม
ก็เป็นการฟื้นฟูสภาพในคนไข้ที่มีภาวะหย่อนสมรรถภาพทางเพศเช่นเดียวกันนะครับ
แล้วอย่างการฉีดเนี่ยค่ะอยากทราบเนาะว่า part ไหนในส่วนของอวัยวะเพศเนี่ยที่เราฉีดนะคะตรงปลายตรงโคนหรือว่าตรงไหน
ปกติเวลาเราฉีดนะครับเราก็จะฉีดในตำแหน่งประมาณ 2-3 ตำแหน่งในตัวอวัยวะเพศนะครับ หลักๆก็คือจะฉีดบริเวณตรงโคนและก็ตรงปลายนะครับเพื่อกระตุ้นทำให้มีการสร้างเซลล์ใหม่เข้ามาทดแทนนะครับ
ส่วนอีกเรื่องนึงอะค่ะคุณหมอที่เป็นตัวชูโรงประเทศไทยมากเลยค่ะเขาเรียกว่าเทคนิคการผ่าตัดใส่แกนตัวนี้ค่ะคุณหมอก็คือเรามีทำบ่อยมากแค่ไหนคะหรือว่ามีอะไรที่อยากจะอธิบายให้ผู้ชมทางบ้านทราบไหมคะ
ครับก็ปัจจุบันเนี่ยการผ่าตัดใส่แกนอวัยวะเพศเทียมนะครับเป็นการผ่าตัดเพื่อที่จะ รักษาเรื่องภาวะการไม่แข็งตัวนะครับปัจจุบันเนี่ยการรักษาด้วยการผ่าตัดใส่แกนอวัยวะเพศเทียมเนี่ยเป็นการผ่าตัดที่ถือว่าเป็นการผ่าตัดสุดท้ายในคนไข้ที่รับการรักษาด้วยวิธีอื่นมาแล้วไม่ได้ผล
3ถึง 4วิธีที่เราคุยกันมาก่อนหน้านี้โอเคอันนี้ก็จะเป็น
นะครับ ใช่ครับ ใช่ครับเพราะฉะนั้น
final เลย
ใช่ก็จะเป็นทางเลือกสุดท้ายในคนไข้ที่ทำการรักษาด้วยวิธีอื่นไม่ได้ผลนะครับจริงๆการผ่าตัดใส่แกนของเราเนี่ยมีอยู่2ประเภทหลักๆนะครับประเภทแรกคือเป็นแกนธรรมดาเดี๋ยวผมจะเอาให้ดูนะครับอันนี้ก็จะเป็นแกนอวัยวะเพศเทียมธรรมดาคล้ายๆเราใส่ซิลิโคนเข้าไปในอวัยวะเพศนะครับข้อดีคือว่ามันสามารถใส่ได้ง่ายใช้งานง่ายแล้วระยะเวลาการใช้งานเนี่ยยืนยาวนะครับ เราจะใส่โดยการที่ ใส่เข้าไปในอวัยวะเพศโดยตรงเลยนะครับลักษณะการทำงานคือเราสามารถพับ เราสามารถเหยียดให้มันตรงเพื่อการใช้งานได้นะครับ แต่ว่าข้อเสียของแกนพวกนี้หนึ่งคือมันจะไม่เป็นธรรมชาตินะครับคนไข้จะรู้สึกว่ามันมีแกนอยู่ข้างในนะครับและอีกอย่างหนึ่งนะครับคือ ตัวอวัยวะเพศเนี่ยจะมีภาวะที่มันสั้นลงประมาณ 30% จากการใส่แกนตัวนี้นะครับ
ค่ะ
แต่ว่าก็ถือเป็นทางเลือกหนึ่งที่สำคัญเช่นเดียวกันนะครับ
แล้วอย่างเราระยะเวลาที่คุณหมอบอกอะค่ะว่าอยู่ได้นานเนี่ยก็คือกี่นานกี่ปีอะคะ
ตลอดอายุไขเลยครับตลอดอายุไขใช่ครับเพราะว่าเนื่องจากว่ามันไม่มีกลไกอะไรของมัน
แต่ตลอดอายุไขอยู่ได้นานเลยตลอดอายุไข อ่า
นะครับมันเป็นการใส่เหมือนใส่ซิลิโคนในจมูกครับถ้ามันไม่มีการติดเชื้ออะไรมันก็จะอยู่ตรงนั้นไปตลอดนะครับไม่มีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบหนึ่งนะครับเป็นแกนที่
ว้าว
แนะนำให้ใส่นะครับเนื่องจากว่ามันมีความเป็นธรรมชาติมากขึ้นนะครับตัวแกนตัวนี้มันจะมีอยู่3ชิ้นนะครับเขาเรียกเป็น
อืม
hydraulic penile prosthesis นะครับมันจะมีแกนตรงนี้ที่ใส่เข้าไปในตัวอวัยวะเพศนะครับ มีตัวปั๊มนะครับซึ่งใส่ไปในบริเวณถุงอัณฑะและตรงนี้เขาเรียก reservoir หรือถุงเก็บน้ำนะครับจะใส่เข้าไปลึกในช่องท้องของคนไข้
อ๋อ
ซึ่งปกติเวลาเราใส่ทั้ง3ตัวเข้าไปเนี่ยเราใส่ภายในการผ่าตัดแผลเดียวนะครับซึ่งขนาดความยาวของแผลเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 3-4 เซนติเมตรเท่านั้นนะครับ
ถือว่าเล็กมาก
ใช่ครับใช่ครับ
สำหรับ หมุดนี่เลย โอ้ my god
กลไกการทำงานของมันเนี่ยคือถ้าคนไข้จะต้องมีอยากที่จะมีการแข็งตัวนะครับคนไข้ก็จะใช้ปั๊มที่อยู่ตรงถุงอัณฑะนะครับเป็นการปั๊มน้ำเข้าไปในแกนของตัวอวัยวะเพศนะครับทำให้เกิดการแข็งตัวขึ้นมานะครับซึ่งจริงๆคนไข้สามารถจำกัดได้เลยว่าอยากจะแข็งตัวนาน1ชั่วโมง2ชั่วโมงนะครับหลังจากเสร็จกิจกรรมทางเพศเนี่ยเราสามารถกดปุ่มเพื่อให้น้ำเนี่ยไหลกลับเข้าไปในถุงเก็บ น้ำที่อยู่ในช่องท้องนะครับ เพราะฉะนั้นข้อดีของการใส่แกนตัวนี้เนี่ยคือมันมีความเป็นธรรมชาติมากนะครับอย่างที่สองคือว่ามันจะไม่มีใครรู้เลยว่าคุณเนี่ยมีแกนอวัยวะเพศเทียมในร่างกายนอกจากตัวคุณเองนะครับข้อดีอย่างที่3คือว่าการใส่แกนพวกนี้มันสามารถเพิ่มความยาวและเพิ่มขนาดของอวัยวะเพศได้ใกล้เคียง กับการแข็งตัวเมื่อตอนที่คุณเป็นหนุ่มนะครับ แต่ว่าสุดท้ายเนี่ย ทุกอย่างมีทั้งข้อดีและข้อเสียข้อเสียของแกนตัวนี้ก็คือว่ามันอาจจะมีอายุการใช้งานที่สั้นกว่าส่วนใหญ่ก็คือประมาณเกิน10ปีนะครับทำครั้งเดียว10ปี
อืม เกิน 10ปี
เลย10ปีมี 5% ของคนไข้ที่อาจจะต้องมาเปลี่ยน แกนอันใหม่นะครับซึ่งจริงๆไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลยนะครับและอีกอย่างคือราคาที่จะสูงกว่าแกนแบบว่าเป็นซิลิโคนประมาณ 2เท่าครับ
อืม หรือว่าไง ประมาณแค่2 เท่านะคะแค่2เท่าเราได้เทคโนโลยีใหม่แบบนี้นะคะท้ายที่สุดนี้นะคะอยากจะให้คุณหมอฝากอะไรถึงทางบ้านด้วยค่ะเกี่ยวกับของที่คุณหมอเองแล้วก็เกี่ยวกับ
2-3 เท่าครับ
ด้านการแพทย์ของเมืองไทย
ครับก็ในส่วนตัวนะครับ ทางโรงพยาบาลกรุงเทพพัทยาเองนะครับถือว่าเป็นผู้นำนะครับในการดูแลเรื่องสุขภาพเพศชาย มีประสบการณ์มามากกว่า 10 ปีนะครับ และเราสามารถรักษาคนไข้ที่มีภาวะหย่อนสมรรถภาพทางเพศ ไม่ว่าจะเป็นน้อย เป็นปานกลาง หรือเป็นแบบรุนแรงนะครับ มีตั้งแต่การให้ยา การฉีดยา ไปจนถึงการผ่าตัดใส่แกนอวัยวะเพศเทียมนะครับ และทางโรงพยาบาลกรุงเทพพัทยาเนี่ยก็เป็นผู้นำในการผ่าตัดใส่แกนอวัยวะเพศเทียมในประเทศไทยและในอาเซียนด้วยครับ
โอเคค่ะ วันนี้นะคะทุกคนคะก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะคะนายแพทย์นิธิเป็นอย่างมากเลยนะคะ ที่ได้มาให้เกียรติร่วมพูดคุยกับรายการ The Doctor Idol นะคะ สามารถติดตามรับชมทางเราได้นะคะ ทุกวันเสาร์บ่าย 2 โมงนะคะ ทางช่อง YouTube Doctor Idol by Asia Medicare Group ขอบพระคุณมากค่ะอาจารย์ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ